ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ฮะ วันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 12 ก็เป็นปักสุดท้ายของฤดูฝน เมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องของ ภิกษุณีโยม ภิกษุณี ที่หมดไปจาก พระศาสนานี้ บางคนบางท่าน ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุก็ดีไม่ว่าจะเป็นญาติโยมก็ดี ก็ยังเข้าใจว่า ภิกษุณียังมีอยู่ ซึ่งผู้ที่มีความเข้าใจแบบนี้ ท่านก็เข้าใจว่าเราเนี่ยเข้าใจไม่ถูกเพราะเราเข้าใจว่าภิกษุณีหมดไปแล้ว แต่ท่านเหล่านั้น ก็เข้าใจว่าภิกษุณียังมีอยู่ยังสามารถที่จะบวชได้ การบวชเป็นภิกษุณีนะมีวิธีการบวชอย่างไร มีอยู่3อย่างนะ 1. รับครุธรรม8ประการ คือมีรูปเดียว คือพระนางมหาประชาบดีโคตมี 2. บวชด้วยยติจตุตกรรมวาจาจากสงฆ์นะคือจากภิกษุสงฆ์ฝ่ายเดียว อันนี้มีภิกษุณีกลุ่มของ ภิกษุณีที่เป็นสากิยานี500นอกนั้นบวชด้วย ยติจตุตกรรมวาจาฝ่ายภิกษุณีก่อน จากนั้นก็บวชด้วยยติจตุตกรรมวาจาฝ่ายภิกษุสงฆ์ ยังเรียกว่าบวชจากสงฆ์สองฝ่าย จะบวชด้วยตนเองหรือบวชด้วยการส่งทูตก็ตามก็ต้องบวชด้วย ยติจตุตกรรมวาจาจากสงฆ์สองฝ่าย ซึ่งในยุคสมัยที่มีภิกษุณีอุบัติเกิดขึ้นก็มีตั้งแต่สมัยพุทธกาล หลังจากพุทธกาลหลังจากพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว ก็มีภิกษุณีเกิดขึ้นสืบเชื้อสายมาตามลำดับ จนราวในราวพ.ศ.
1,600 โยมภิกษุณีก็หมดไปจาก ศรีลังกานะจากหลักฐานของศรีลังกานะก็ได้มีการกล่าวไว้ว่าราวๆพุทธศตวรรษที่3เรื่อยมาจนถึงพุทธศตวรรษที่16ก็คือตั้งแต่พ.ศ. 300จนถึงพ.ศ. 1600ก็ยังมีภิกษุณีอยู่แต่หลังจากนั้นก็ขาดศูนย์ เมื่อขาดศูนย์ไปแล้ว ก็เป็นการ บอกได้ว่าในประเทศศรีลังกาเนี่ยไม่มีภิกษุณีแล้ว ต่อมาฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ของศรีลังกา ก็สามารถฟื้นขึ้นมาด้วยความช่วยเหลือของพระสงฆ์ไทย เนี่ยแต่สำหรับพระสงฆ์ นะก็มีพระสงฆ์ไทยไปช่วยจึงทำให้มีการ ฟื้นขึ้นมานะแต่ฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ กลับไม่ได้รับการฟื้นฟูแต่อย่างใดนะแสดงว่าในช่วงนั้น มีการฟื้นฟู เกี่ยวกับการบวชพระภิกษุแต่ไม่มีการบวชภิกษุณี ตั้งแต่นั้นมาก็เชื่อกันว่าภิกษุณีสงฆ์นั้นสูญไปแล้วอย่างสิ้นเชิง แต่ก็มีเหตุการณ์สำคัญ ในช่วง พุทธศตวรรษที่10โยมคือประมาณพ.ศ. 1000 คือการสืบสายภิกษุณีสงฆ์จากศรีลังกาไปจีนในช่วง พุทธศตวรรษที่10นะประมาณ พุทธศักราช 1000 เรื่องราวนี้ปรากฏในงานเขียนของพระเปาซางซึ่งระบุว่า ในคริสตศักราช 433 หรือ พุทธศักราช 976 คณะภิกษุณีสงฆ์ศรีลังกาได้เดินทางไปบวชให้แก่สตรีชาวจีนที่เมืองนานกิง ด้วยเหตุนี้จึงมีภิกษุณีบริษัทในฝ่ายมหายานตั้งแต่นั้นสืบมาเนี่ยมีภิกษุณีมหายานนะแสดงว่าวิธีการบวชโยม จะเป็นการบวชแบบยติจตุตกรรมวาจาหรือไม่อย่างไรเราก็ทราบได้ จากการระบุว่าบวชเป็นมหายาน มหายานไม่ได้เป็นการบวช ด้วยยติจตุตกรรมวาจา และภิกษุณีฝ่ายมหายานเหล่านี้เป็นนิกายธรรมคุปตะ ที่พูดให้ฟังเมื่อวาน ที่ถือสิกขาบทใกล้เคียงกับฝ่ายเถรวาท โยมเกตพอเข้าใจไหมว่าใกล้เคียง เหมือนไหมใกล้เคียง เป็นอันเดียวกันไหม ไม่ใช่เป็นอันเดียวกันนะ โยมเกตนี่เหมือนกับโยมกบนะ จะบอกว่าโยมกบกับโยมเกตเป็นคนเดียวกันไม่ได้โยมเกตก็คือโยมเกตโยมกบก็คือโยมกบนะ เถรวาทก็คือเถรวาทมหายานก็คือมหายาน แม้จะมีสิกขาบทใกล้เคียงกันแต่ไม่ใช่ อันเดียวกัน เป็นอันว่าภิกษุณีฝ่ายเถรวาทไม่มีแล้ว เมื่อภิกษุณีฝ่ายเถรวาทไม่มีการจะบวชเป็นภิกษุณีเนี่ยก็มีไม่ได้ เพราะอะไร เพราะการบวชเป็นภิกษุณีนั้นจะต้องบวชในฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ก่อนคือต้องมีภิกษุณีสงฆ์ก่อนภิกษุณีบวชให้กับ กุลสตรีบวชให้ผู้หญิง หญิงนั้นก็เป็นภิกษุณีฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ที่บวชจากภิกษุณีสงฆ์หลังจากนั้นมาบวชในฝ่ายของภิกษุสงฆ์ ซึ่ง พระภิกษุบางรูปญาติโยมบางท่านเข้าใจว่าการบวชในฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ไม่ใช่เป็นการบวช เป็นการสอบถามอันตรายิกธรรม เพราะถ้าบวชในฝ่ายภิกษุณีสงฆ์แล้วจะมาบวชในฝ่ายภิกษุสงฆ์อีกไม่ได้ จะมีการทำกรรมซ้ำซ้อน กรรมนั้นก็จะเสียหายไป ตอนนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ทำไมจึง กล่าวได้ว่าเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง เพราะการบวชจากสงฆ์สองฝ่ายต้องบวชด้วยยติจตุรกรรมวาจาฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ก่อน และภายหลังบวชด้วยยติจตุรกรรมวาจาฝ่ายภิกษุสงฆ์ ซึ่งในกรรมวาจานั้นมีการระบุชัดเจนว่า หญิงนั้นหรือภิกษุณีนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์คือเป็นผู้ที่บวชแล้วจากฝ่ายภิกษุณีสงฆ์มาก่อนในกรรมวาจาถ้าไม่มีกรรมวาจาแบบนี้ก็ไม่สำเร็จ ทีนี้ เมื่อภิกษุณีไม่มีแล้วและมาบวชเป็นภิกษุณีณปัจจุบัน จะเป็นคุณหรือเป็นโทษอย่างไร ให้เทียบเคียงกับการบวชเป็นพระภิกษุโยม การบวชเป็นพระภิกษุในธรรมวินัยนี้ พระองค์ประทานอนุญาตการบวชแก่กุลบุตรที่มีอายุครบ20ปีบริบูรณ์นับตั้งแต่อยู่ในท้อง ถ้าหากว่าภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็ตามบวชกุลบุตรที่มีอายุไม่ครบ เกิดใครมีลูกชายนะลูกชายอายุยังไม่ครบนับตั้งแต่อยู่ในท้องนะถ้าแม่จำได้ว่าลูกเกิดลูกมันอยู่ในท้อง ที่เราตั้งชื่อว่า นายนั่นนายนี่ เดี๋ยวโยมก็ไปหาในสมโนครัวเอ๊ะมีหรือเปล่าเนี่ยเด็กชายนั่นเด็กชายนี่เป็นการพูดให้รู้ว่านายนั่นนายนี่คือชื่ออะไรก็แล้วแต่นะ ตั้งชื่อว่าอ้าวสมมติว่าตั้งชื่อว่าสมชาย เด็กชายสมชายถ้ารู้ว่าเด็กชายสมชายนี่เกิดมาถือปฏิสนธิวันไหนนับวันนั้นเลยนะโยมเล็กนะถ้าเกิด ลูกของเราเนี่ยปฏิสนธิวันไหนไอ้สำคัญว่าเรารู้ไหมว่าเขามาถือปฏิสนธิ ถ้าเขาอยู่ในท้องเรา9เดือน บวกอายุ ปัจจุบันตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบันมีอายุกี่ปีสมมติว่าอยู่ในท้อง9เดือน แล้ว เกิดขึ้นมาไปแจ้งเกิดวันไหนนับมา19ปีกับอีก3เดือนนะ19ปี3เดือนนะ แล้วก็นับในท้องอีก9เดือน รวมเป็น 20 ปีบริบูรณ์แบบนี้บวชได้ แต่ใน การบวชในเมืองไทยของเรานิยมบวชให้19 ปีกับ6 เดือน นิยมนะหมายความว่าถ้าจะบวช เด็กหรือว่าผู้ที่มุ่งอุปสมบทอายุยังไม่ถึง20 ปีบริบูรณ์นับตั้งแต่วันเกิดขึ้นมา ให้บวช19 ปีกับ6 เดือน แล้วอยู่ในท้องนับอยู่ในท้องยังไงเสียมันเด็กต้องเกิน6 เดือน ถ้า6 เดือนเนี่ยไม่รอดต้องเกิน6 เดือนถ้าเกิดว่าเราแม่ตั้งครรภ์7 เดือน8 เดือน9 เดือนถ้า7 เดือนบวกกับ6 เดือนก็เป็น13มันก็เกินมา1 เดือนอันนี้ก็ปลอดภัย แต่ถ้าหากว่านับยังไงก็ตามนับทั้งอยู่ในท้องนับที่คลอดออกมาเด็กน้อยเนี่ย อายุไม่ถึง20 ปี อาจจะเกิดมาแล้วแม่ก็จำไม่ได้ว่าลูกเกิดวันไหน พ่อก็จำไม่ได้ว่าลูกเกิดวันไหนญาติก็จำไม่ได้ว่าลูกเกิดวันไหน แต่ประมาณวันนี้แหละ แต่พอ บวชเข้าไปแล้วโยม เด็กอายุไม่ถึง20 ปี บวชเข้าไปแล้วเป็นพระไหมโยมว่า สมมติว่าเด็กอายุ19 ปีไปบวชพระเป็นพระไหม ไม่เป็นนะไม่เป็นนะ แต่ในสมัยก่อนโยมมีเด็กน้อยไปบวช เด็กน้อยไปบวชหลายคนด้วยกันนะ บวชกี่คนล่ะเขาไปกันเป็นชุดเป็นคณะ17 คนด้วยกัน นำโดยเด็กชายอุบาลี เด็กชายอุบาลีเนี่ยก็ไปบวช ในตอนแรกโยมพอมีการบวชเสร็จสรรพเรียบร้อยเด็กน้อยเหล่านั้นเป็นพระโยม ทีเนี้ยโยมลองคิดดูเนี่ยเด็กอายุยังไม่ถึง20เวลาแกหิวทำยังไงโยม ลองบอกหลวงพ่อหลวงพ่อหิวหิวหิวกินข้าวหน่อยกินข้าวหน่อยฉันข้าวหน่อยเดี๋ยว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  เช้าก่อน อยากจะลองกินนั่นกินนี่ฉันนั่นฉันนี่นะก็เด็กน้อยไง แต่บวชเป็นพระเพราะว่าพระองค์ยังไม่ได้ห้ามว่า บวชได้อายุเท่าไหร่ พอแก หิวแกก็ร้องกระจองงองแงเลยอ้าวทำยังไงล่ะทีนี้ หลวงพี่หลวงพ่ออุปัชฌาย์ก็ไม่สามารถที่จะ หาอะไรให้ฉันได้เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเช้าเดี๋ยวต้องไปบิณฑบาตก่อนอ้าวประท้วงเลยประท้วงยังไงอ้าวไม่ให้ใช่ไหมปัสสาวะรด ที่นั่งที่นอนเลยอุจจาระปัสสาวะรดพูดง่ายๆทั้งขี้ทั้งฉี่อ่ะ โยมลองนึกภาพนะ ไม่ยอมให้ฉันใช่ไหมอ้าวได้เลยจัดการ อ้าวอุจจาระปัสสาวะรดใส่แล้วก็ร้องไห้กระจองงอแงเสียงก็ดังไปถึงพระผู้มีพระภาคก็เลยสอบถามโยม อ้าวมันเสียงอะไรแล้วนั่นเสียง เหมือนเด็กร้องไห้พระเด็กน้อยไง เรื่องราวในครั้งนั้นแหละเป็นชนวนเป็นเหตุให้พระองค์ตรัสสอบถามข้อเท็จจริงว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อ๋อมีการบวชเด็ก อายุยังไม่ถึง20 ปี พระองค์ก็เลยห้าม ให้ภิกษุเนี่ยบวชเด็กอายุไม่ถึง20ปี ห้ามบวชพระ นะ ฉะนั้นผู้ใดก็ตามอายุยังไม่ถึง20ปีบริบูรณ์นับตั้งแต่อยู่ในท้องด้วยนะตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาเนี่ยอายุยังไม่ครบบวชเข้ามาแล้วเป็นพระไหมทีนี้ ไม่เป็นแต่ตอนแรกพระเด็กน้อยนั้นเป็นพระนะ เพราะยังไม่มีการห้าม เมื่อไม่มีการห้ามพระเด็กน้อยพระ17รูปนั้นก็เป็นพระแต่เป็นพระเด็กน้อย นะไปไหนมาไหนโยมลองนึกดู คือแทนที่จะเป็นเณรนะจะเป็นพระไง ภายหลังมาพระองค์ก็เลยห้ามการบวชผู้ที่จะบวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้ต้องอายุ20ปีบริบูรณ์ ถ้าใครก็ตามบวช กุลบุตรมีอายุไม่ถึง20ปีถ้ารู้อยู่นะ มีรู้ว่าเด็กคนนี้อายุยังไม่ถึง20ปีแล้วไปบวชให้ เด็กคนนั้นก็ไม่เป็นพระ และอุปัชฌาย์ที่บวชให้ก็เป็นอาบัติด้วยเป็นอาบัติปาจิตตี และภิกษุที่เป็นคณะปุรกะเป็นอาบัติต้องอาบัติทุกกฎทั้งหมดเลย พระองค์ก็เลยตรัสเป็นสิกขาบทให้ภิกษุได้ ศึกษาเล่าเรียนกันว่าโยปนะภิกขุชานังอูนะวีสติวัสสังปุคลังอุปสัมปาเทยะโสจะปุคโลอนุปสัมปันโนเตจะภิกขุใครหาอิทังตัสมิงปาจิตติยัง อันหนึ่งภิกษุใดรู้อยู่นะรู้ว่าบุคคลเนี้ย มีอายุหย่อนกว่า20หย่อนกว่า20คือไม่ถึง20นะ รู้ว่าภิกษุรู้ว่ากุลบุตรนั้นอายุยังไม่ถึง20แล้วก็อุปสมบทให้เด็กน้อยอายุยังไม่ถึง20บุคคลนั้นไม่เป็นอุปสัมบัน คือไม่ได้เป็นพระ ทั้งภิกษุเหล่านั้นก็ถูกตำหนิ อาบัติปาจิตตีก็มีแก่ภิกษุนั้น อาบัติปาจิตตีมีแก่ผู้ที่บวชให้คืออุปัชฌาย์เนี่ยต้องอาบัติปาจิตตี คณะปุรกะเนี่ยต้องอาบัติทุกกฎ ทีนี้เหตุการณ์นี้ มันจะมีโทษกับผู้ที่บวชไหม เป็นคุณหรือเป็นโทษอยู่ที่ว่า เด็กน้อยคนนั้นที่บวชเข้ามาเป็นพระเนี่ยรู้หรือไม่รู้ ถ้าหากว่าเด็กน้อยคนนั้นน่ะศึกษาแล้วเรียนธรรมวินัยไปเรียนไปเรียนมาเรียนเก่งด้วยนะโยมนะ บวชผ่านไปปีหนึ่ง2 ปี3 ปี4 ปี5 ปี6 ปีจนกระทั่งผ่านไป10 ปี โอ้เรียนเก่ง ท่อง พระไตรปิฎกได้ทรงจำพระไตรปิฎกได้สามารถบอกกล่าวสอนได้อะไรได้มีคนมา นิมนต์ท่านให้เป็นอุปัชฌาย์ ท่านเป็นพระไหมบวชไม่ขึ้นเนี่ยเป็นพระไหม อ้าวโยมเกต ใส่หัวนะ ไม่เป็นไม่เป็น ใส่หัวไม่รู้ว่าปวดหัวหรือเปล่านะเป็นอันว่าปฏิเสธก็แล้วกันว่าไม่เป็นพระนะไม่เป็นพระพอไม่เป็นพระเป็นอุปัชฌาย์ได้ไหมทีนี้ โยมสุว่า ส่ายหัวอีกนะไม่เป็นพระ ทีนี้เนี่ยท่านบอกว่าการบวชเป็นพระหรือไม่เป็นพระมันจะสำเร็จด้วยกรรมวาจา มีกรรมวาจาเข้าไปกำกับถ้าอุปัชฌาย์นั้นน่ะไม่ได้อยู่ในจำนวน ไม่ได้อยู่ในจำนวนเต็มของการบวชหมายความว่าถ้าบวชในมัชฌิมประเทศต้องมีพระ10รูป บวชในปัจจันตประเทศคือในประเทศไทยของเราเป็นต้นเนี่ยที่นอกเหนือจากมัชฌิมประเทศ มีคณะปุรกะ5รูปถ้าอุปัชฌาย์เป็นรูปที่เกินจาก10หรือเกินจาก5นั้น อันนี้ไม่มีโทษ แต่มีการระบุชื่ออุปัชฌาย์ลงในกรรมวาจา ในกรรมวาจาเมื่อมีการระบุชื่ออุปัชฌาย์เข้าไปในนั้น ก็ชื่อว่ากรรมวาจาไม่เสียหาย คณะปุรกะ ก็ครบบริบูรณ์ ถ้าหากว่าท่านเป็นหนึ่งในจำนวน10นะอย่างนี้บวชไม่ขึ้นท่านเป็นหนึ่งในจำนวน5ก็บวชไม่ขึ้นแต่ถ้าหากว่านิมนต์พระมา20รูปท่านเป็นรูปที่20นะก็มี พระภิกษุที่เป็นปกตัตตะ ที่บวชขึ้นมี19รูปอย่างนี้ยังไงก็บวชขึ้นถ้าหากว่ากรรมวาจาหรือวิบัติอย่างอื่นไม่มี นะก็สามารถที่จะบวชขึ้น เมื่อท่านอยู่ไปอยู่ไปโยมท่านกล่าวว่าไม่มีโทษสำหรับภิกษุรูปนั้น คือภิกษุรูปนี้พูดในฐานะว่าท่านบวชพระแต่ท่านเป็นภิกษุไหม ไม่เป็นนะไม่เป็นภิกษุ ท่านก็อยู่ไปอยู่ไปโยม ไม่ได้มีความคิดไม่ได้มีความเอะใจอะไรเลยว่าเอ๊ะเราเป็นพระหรือไม่เป็นพระ เมื่ออยู่ไปอยู่ไปเนี่ยสามารถที่จะเจริญสมณธรรมได้ ไม่ขวางกั้น แต่เมื่อใดก็ตามท่านรู้ว่าท่านไม่ใช่พระภิกษุ เนื่องจากว่าบวชตอนอายุยังไม่ถึง20ท่านบอกว่าบุคคลผู้ไม่ใช่อุปสัมบันนั้นยังไม่รู้ว่าตนไม่ใช่อุปสัมบันอยู่ตราบใด ยังไม่เป็นอันตรายต่อสวรรค์ไม่เป็นอันตรายต่อพระนิพพานแก่เขาอยู่ตราบนั้น แต่ครั้นรู้ความจริงแล้วต้องอุปสมบทใหม่ คือตรงนี้แหละ กำลังจะนำมาเชื่อมโยงกับภิกษุณีในปัจจุบัน ภิกษุณีในปัจจุบันคือผู้หญิงที่บวชเข้ามาในปัจจุบันเนี่ย อาจารย์เลยตั้งเป็นคำถามว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษกันแน่ที่บวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้ ทั้งผู้ให้บวช สมมติว่ามีพระภิกษุให้บวช ผู้หญิง ให้บวชมาตุคามเป็นภิกษุณี ผู้ที่บวชนั้นแหละ จะเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่เขา ถ้าหากว่าไม่ใช่ภิกษุณีไม่ใช่พระผู้หญิงไม่ใช่ภิกษุณี เขาก็อยู่ในฐานะที่เป็นอนุปสัมบัน ถ้ารู้ว่าตนบวชไม่ขึ้นเพราะวิธีการบวชไม่ถูกต้องไม่มีการบวชมาตามลำดับพูดง่ายๆคือไม่มีภิกษุณีฝ่ายเถรวาทที่เป็นปวัตตินีภาษาภิกษุณีเนี่ยคืออุปัชฌาย์เนี่ยเรียกว่าปวัตตินี ไม่มีการบวชอย่างถูกต้องการให้ภิกษุณีฝ่ายมหายานมาบวชให้พอบวชเสร็จสรรพเรียบร้อยก็มาบวชกับสงฆ์ฝ่ายเถรวาทอย่างนี้เนี่ยไม่ชื่อว่าเป็นการบวชที่ถูกต้องเพราะภิกษุณีฝ่ายมหายานไม่มีสิทธิ์บวชภิกษุณีที่เป็นฝ่ายเถรวาทคำว่าไม่มีสิทธิ์วิธีการบวชไม่เหมือนกัน ในฝ่ายมหายานเนี่ย ทางเถรวาท ก็เรียกในฐานะเป็น คฤหัสถ์ญาติโยม เป็นอุบาสกอุบาสิกาเท่านั้น ไม่มีการกล่าวว่าเป็นภิกษุณี นะ ไม่ว่าจะเป็นพระฝ่ายมหายานก็ดีภิกษุณีฝ่ายมหายานก็ดีไม่ใช่ภิกษุภิกษุณี สิกขมานาสามเณรสามเณรีในฝ่ายของเถรวาทคนละอย่างกันคนละส่วนกันแม้จะมีการนับถือพุทธศาสนาแต่เป็นพุทธศาสนา ที่ไม่ใช่พุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทอย่างของเราเนี่ยเป็นฝ่ายเถรวาทเป็นการประพฤติปฏิบัติตามที่มีการสังคายนามาตามลำดับ และเมื่อไม่มี ความเป็นภิกษุณีแล้ว ถ้ารู้เมื่อใดโยม ต้อง ละปฏิญญาความเป็นภิกษุณีเลยนะ ไม่งั้นจะเกิดโทษท่านบอกว่าถ้ารู้แล้วไม่ยอมบวชใหม่สำหรับกุลบุตรผู้ที่อายุยังไม่ถึง20 ปีตนรู้ว่าตนเองอายุยังไม่ถึง20 ปีบริบูรณ์พอบวชเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ตนเองมีโทษก็เลย สึก ละปฏิญญาความเป็นภิกษุไอ้สึกในนี้คือไม่มีการลาสิกขาเนี่ยละปฏิญญาความเป็นภิกษุแล้วบวชใหม่ บวชใหม่นะสำหรับพระภิกษุนะ ท่านในคราวที่กล่าวถึง บุคคลผู้อายุยังไม่ครบ20 ปีเนี่ย ก็ต้องบวชใหม่ ถ้าไม่บวชใหม่ก็จะเป็นอันตรายต่อสวรรค์เป็นอันตรายต่อนิพพาน กำลังจะบอกว่า ผู้ที่มีอายุไม่ครบ20 ปีบวชมาเป็นพระไม่เป็นพระ ถ้าตนเองยังไม่รู้ว่าตนเองบวชไม่ถูกต้องเจริญสมณธรรมใดๆเนี่ย ท่านแสดงถึงการเจริญสมณธรรมนั้นไม่ได้ กีดขวางแต่อย่างไรแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามรู้ว่าตนเองไม่ใช่พระ แล้วยังอยู่ในเพศของพระอันนี้อันตรายแล้ว อันตรายระดับไหน ถ้าไม่ได้บอกว่าไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามผิดศีลนู่นนั่นนี่นะไม่ได้พูดถึงนะ แต่เป็นอันตรายต่อการประพฤติพรหมจรรย์ของท่านผู้นั้น อันตรายต่อสวรรค์และนิพพานด้วยทำความดีใดๆมาก็ตามทำกล่าวคือการเข้ามาในธรรมวินัยนี้โดยที่ไม่ถูกต้องเป็นเครื่องกั้น เป็นเครื่องกั้นสวรรค์เป็นเครื่องกั้นนิพพาน นั้นจึงบอกว่าใครที่มีการสนับสนุนให้มีการบวช ผู้หญิงเป็นภิกษุณีณปัจจุบัน ก็เลยตั้งเป็นคำถามว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษกันแน่สำหรับผู้ที่บวชเข้ามา ที่พูดนี้ไม่ได้มุ่งโจมตีอะไรนะโยมนะ ต้องการที่จะให้ทราบว่า ผู้ที่บวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้การบวชเป็นภิกษุณีก็เพื่อที่จะทำให้ศีลบริบูรณ์ เพื่อ นำไปประพฤติปฏิบัติเป็นบาทฐานในการประพฤติปฏิบัติให้ได้สมาธิหรือปัญญาที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทีนี้ โยมเป็นโยมผู้หญิงถือศีลห้าได้ไหม ได้ ถือศีลแปดได้ไหมได้การรักษาศีลของโยมไม่ว่าจะเป็นโยม นุ่งขาวห่มขาวหรือนุ่งลายนุ่งแดงนุ่งอะไรก็ตาม เวลาที่โยมรักษาศีลเมื่อศีลของโยมบริสุทธิ์ศีลก็วิสุทธิ เมื่อโยมนับถือรักษาศีลแปดศีลของโยมบริสุทธิ์ศีลก็วิสุทธิศีลวิสุทธิเป็นปัจจัยแก่จิตตวิสุทธิเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การเจริญสมถะเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การเจริญวิปัสสนา ภิกษุณีก็เช่นเดียวกัน บวชเข้ามาโยมศีล311ข้อถ้าหากว่ารักษาให้ บริสุทธิ์โยมจัดอยู่ในระดับไหน ก็จัดอยู่ในศีลวิสุทธินั่นแหละไม่ได้จัดอยู่ในจิตตวิสุทธินะ ศีล311ที่ภิกษุณีประพฤติโดยไม่บกพร่อง เมื่อจัดลำดับของวิสุทธิก็อยู่ในศีลวิสุทธิ โยมรักษาศีลห้า ก็ศีลวิสุทธิโยมรักษาศีลแปดก็ศีลวิสุทธิภิกษุณีรักษาศีล311ก็ศีลวิสุทธิ ในเมื่อโยมต้องการประพฤติปฏิบัติเพื่อความพ้นไปจากทุกข์ในสังสารวัฏนี้แล้วทำไม เราถึงพยายามจะรักษาศีล311ข้อเพื่อให้ได้มาซึ่งศีลวิสุทธิ ซึ่งมันไม่มีแล้ว เนี่ยฉะนั้น การบวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้เป็นภิกษุณีณปัจจุบันก็เลยตั้งเป็นคำถามว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษกันแน่ ถ้าหากว่ารักษาประพฤติข้อวัดใดๆก็ตามรู้สึกว่าตนเองมีความเบาใจสบายใจได้ประพฤติข้อวัดขัดเกลาเหมือนอย่างภิกษุณีทั้งหลายในกาลก่อนตั้งแต่สมัยพุทธกาล ถ้าเรารู้ว่าการบวชของเราไม่ถูกต้องเพราะมีความเป็นมาที่ไม่ถูกต้องแล้วเรายังอยู่ในเพศนี้ ยังไม่ละปฏิญญาความเป็นภิกษุณี ก็มีหวังได้ว่าอันตรายอาจจะเกิดขึ้นได้ตามที่ท่านแสดงโดยเทียบเคียงกับกุลบุตรคือผู้ชายที่อายุไม่ครบบวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้ ฉะนั้นในวันนี้ก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการบวชมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง สืบเนื่องจากว่า มีผู้ที่ บวชเข้ามาเป็นภิกษุณีในปัจจุบันไปสอบถามพระเถระทั้งหลาย พระเถระบางรูปบางท่านก็บอกว่าไม่ต้องให้ละปฏิญญาทั้งที่ ภิกษุณีนั้น นักบวชหญิงที่ เรียกตัวเองว่าภิกษุณีได้ข้อมูลบางอย่างแล้วว่าตนเองบวชไม่ถูกต้อง แต่เมื่อไปถามพระเถระ ผู้เป็นครูบาอาจารย์และได้รับการยกย่องพระเถระก็บอกว่า ไม่ต้องสึกหรอกก็เลยยังอยู่ในธรรมวินัยนี้ต่อ ก็เลยต้องนำมาพูดเพื่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่ว่าเป็นการโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะว่าศาสนาพุทธไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเป็นของทุกคนผู้มีอัธยาศัยในการที่จะฝึกหัดขัดเกลาตนเองเราก็คือหนึ่งในนั้น เมื่อเรารู้ข้อมูลใดๆก็ตามที่พอเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่บุคคลเราอื่นก็นำมาถ่ายทอดส่วนผู้ที่ฟังจะฟังด้วยคิดว่าเราโจมตีหรืออะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลเหตุผลเราสามารถสืบค้นได้จากหลักฐานทางคัมภีร์ต่างๆ ฉะนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ช่วยกัน ศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระองค์เมื่อเราประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระองค์ด้วยดีแล้วประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นแก่เราและก็เป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่บุคคลอื่นด้วยฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม
อิทังเม
ญาตินันเจวะ
ญาตินังเจวะ
สัพพสัตตานันจะ
สัพพะสัตตานันจะ
โหตุ
โหตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปัตติง
ปุญญปัตติง
ลัทธานะ
ลัทธานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่ วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรมขอกราบพระเถระเป็นต้นเสียง สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขาพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ